อยากให้เรามีความรู้ และมีความเข้าใจ ในเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ของบ้านเราเมืองเรา คนที่พูดและมีน้ำหนักแล้วน่าเชื่อถือ และเป็นบุคคลที่คว่ำวอดในเรื่องสื่อสารมวลชนในบ้านเราเมืองเราหนีไม่พ้นเลย นั่นก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่น และคนคนนี้เวลาพูดอะไรจะมีน้ำหนัก แล้วก็มีทิศทางลม มีข้อมูล มีความหนักแน่นในการที่จะฟาดฟัน เพื่อให้สังคมไทยได้สะท้อนย้อนกลับไปได้เห็นถึงบริบทของนักการเมืองบ้านเรา ไปฟังเขาดีกว่า ซึ่ง เป็นเรื่องไม่ใหญ่ไม่โต เพียงแต่ว่าเป็นเกร็ดของความรู้ที่เราต้องหายโง่ แล้วก็ใช้ความฉลาดให้เป็น
เราก็ควรจะเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดมาแล้วครับ ว่าในอดีตนั้นมีเศรษฐี ระดับ สากลเนี่ยมาเป็นนายกแล้ว บอกว่าแจกโน่นแจกนี่ ทุกคนหลงดีใจนึกว่าถ้าเรามีเศรษฐีเป็นนายกก็ดีสิเพราะเขารวยเขารวยเขาก็แจกเงินสิไม่ใช่นะครับ เขาเอาเงินเรามาแจกเรา แล้วก็ไปสร้างความร่ำรวยกับกลุ่มที่อยู่ในอำนาจครับ เขารวยจากการที่เขาเอาเงินเรามาแจกเรา แล้วก็ยึด ฐานอำนาจไว้แล้วเราก็เลือกเขากลับมา แล้วเขาก็มีโอกาสทำมาหากิน จากการที่ใช้เงินของเราแจกเราเพื่อเลือกเขากลับมานั่นแหละครับ ดังนั้นบทเรียนนี้มันชัดแล้วชัดขึ้นทุกทีครับ ก็จึงเป็นอีก บทเรียนอันเจ็บปวดว่าครั้งนี้ มัน จำเป็นจะต้องไม่กลายเป็นเหยื่อ